สวัสดีครับพี่น้อง มาพบกับบ่าวนพ Channel นะครับ วันนี้บ่าวนพจะพามาหาหน่อไม้ที่ไต้หวัน เป็นยังไงไปดูกันเลยครับ ไปพี่
ไปแม่ยัง
ตามมาเลยครับท่านผู้ชม เอาไปทางไหน แม่นบ่ได้
ไปเที่ยวยังออกถึง ไปถึงไหน ไป
เขากั้นไว้เด้ ขึ้นภูนะพี่น้อง เหนื่อยครับเหนื่อย <laughs> โอ้ เดี๋ยวให้ดูพี่เขา เห็นไหมล่ะครับ ขึ้นดอย มาหาอยู่หากินเด้อพี่น้อง อ๋อมันคือมืดแท้บัดทีนี้ โอ้
ไปไหนตามตาม
มีบ่อย
จักหัวแล้ว บ่เห็นหง นี่วะ
บ่
งานออกแล้วหน่อย
ผมว่ายังบ่ทันออกดอก
ไปยัง สวนเขาดิ
ฮะ โอ้ยใส่แนวปิดดังหายใจบ่ออกพี่น้อง
โอ้ยบ่เห็นหรอก
เราจะได้หรือเปล่ามาดูกัน
ได้ตลาด
เอาเขาคือกันไว้วะ สงสัยสิได้แวะตลาดพี่น้องเลย <laughs> เออ แม่นว่าพ่อใหญ่
ประมาณ ที่เห็นจังนอไว้
เห็นอยู่อ่ะ เฮ้ยมันมีรอย เท้าเขามาเดินนะพี่
เดินไปสวน โอ้ยหมอเห็นแล้ว ก็เอาละ
สงสัยจะฟาวครับพี่น้องวันนี้ภารกิจล้มเหลว <laughs> นะ ว่าวนะ
บ่
ว่าวครับท่านผู้ชมนะ
ตาแม่ไม่ไพ่ไม่เห็ดเบ็ดเฮา ไปยัง
ยังไม่ใส่ สิขึ้นได้อีกเดียว ลุยครับพี่น้อง เราจะเจออะไรบ้าง
แม่ตลาดแล้วก็แล้ว
เจอไหมพี่
ตัดไม่
เปล่าเด้อพี่น้องมือนี่ เห็นรอยเท้าอยู่เด้นี่แสดงว่า
เขาไปสวนเขา
ฮะ
สวนเขา
สวนเพลินอยู่ตั้งเทิงเตี๋ย พี่น้อง ใส่แนวปิดดังหายใจบ่ออก ขึ้นผู้พร้อม ไอ้บ่าวผม <laughs> ไอ้บ่าวเป็นไหนเนี่ยมึงนี่
ได้
วันนี้สงสัยได้หน่อตลาดครับ
กินแม่นซีนงวดล่ะ เรื่อยๆ300 200ก็ได้
ไว้ ง่างไปยังสั่น
ไปติดตามเอาไม้ไผ่
เสียไปยัง เอามาหน้ามา ไปเมื่อยเลยพี่น้อง โอเควันนี้ภารกิจล้มเหลวนะครับ ยังไง ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ อย่าลืมติดตาม ช่องบ่าวนพ Channel ด้วยนะครับ <laughs> ไอ้บ๊ายบายนะ
บายบายหน่อย
ฮะ
แล้วนพดล
ฮะ
ได้เฮ็ดได้เฮ็ด
ได้เฮ็ดเนี่ย
ปวกเขา
โอ้พี่น้องเดี๋ยว ได้เฮ็ดครับผมเห็นว่าเนี่ยเห็นว่าพี่น้อง <laughs>
โอ้ยอันที่นี่บ่มีเพื่อนแล้วเนาะ
ยังไงก็ต้องแวะตลาดคือเก่าแหละ
หามาหามาหามีงูมัน แล้วก็เสร็จแล้วมันขึ้นงูเนาะ
โอเคครับผม วันนี้ก็ ก่อนจะลากันไปก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวนพ Channel ด้วยนะครับ บ๊ายบายวับ